เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์ 70,000 ขึ้นไป เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับก็อยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ 16 นะฮะ support อีกแล้วเช่นเคยนะฮะ เป็นตำแหน่งที่ได้โบนัส Brave Point นะฮะ หลังจากที่เล่นจบ 50 คะแนนหรือเปล่าหรือ 50% ไม่แน่ใจนะครับผม มาครับผมรุ่นที่ผมใช้กับ Maloch ในเกมนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว Golden 10 นะฮะ Assassinate 10 แล้วก็ Purity 10 นะครับ ส่วนพลังแฝงเดี๋ยวแปะให้นะครับ ตอนตัดต่อนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยผมจะบิวไอเทมมาเป็นแบบว่าแท้งเนี่ยนะฮะ ไม่มีตัวดาบแดงนะครับ แล้วก็จะลองออกตัวสร้อยเขียวเนี่ยนะฮะ กับตัว Rock Shield มั้ง น่าจะใช้ Rock Shield แหละนะครับ ปรับมาใหม่ใช้งานง่ายกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวสร้อยเขียวเด้งเลือดกระจุยกระจายแรงมากไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะได้ออกหรือเปล่านะ เอาลิกเตอร์ไปไหนวะ อ๋อลิกเตอร์นึกว่ามันดัก ก็เมื่อวานดูแข่งนะฮะ ROV โหสุดยอดมาก Talon Esport เกินความคาดหมายนะฮะ เปลี่ยนแผนไปมาไปมาโหจับทางได้ยากเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ถือว่าเป็น fight ที่สนุกนะครับ ก็เหมาะสมแล้วแหละนะครับ สนุกหนานจริง ถามว่าผมแฟนคลับทีมไหนใช่ไหม ผมก็แฟนคลับทีมที่ได้แชมป์อ่ะ <laughs> เฮ้ยสลิมตี creep อยู่อ่ะ โอ้โห เราไม่น่าทุ่มสุดตัวแล้ว สลิมตี creep อยู่ <laughs> โอ้แตก ไม่ได้สักตัวได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ครับ 0-2 ฮะ จบแล้ว เริ่มต้นเกมครับ ดีมาก 0-2 ฮะ ไม่เป็นไรครับผมต้นเกมอะไรเกิดขึ้นได้ครับ เงินยังห่างกันไม่เยอะหรอก โอเค สลิมระวังตัวไว้เพื่อน เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ wave mid lane ก่อน โอ้โห เวลาผมอยู่เนี่ยก็ไม่เอานะ 0-2 อยู่นะฮะ ยัง ไม่ขยับ เอ้า อยู่ในภูมิเอง เออร์รอล โอ้โห เอลสูมาครับ เฮ้ย ฝั่งนั้นใคร jungle วะ เซริก้า jungle เหรอ คือเอลสู roam นะฮะ ทีมเขาน่ะ ใช่ไหม เออร์รอ lane jungle จะเป็นเซริก้า ทีมผมอ่ะโคตรแข็งเลยนะฮะ มีโมทอส offlane นะ เซริก้ามาครับ โอ้หนีได้ไหมเนี่ย โอเคสลิมหนีได้ฮะ แต่ผมรอดไหมเนี่ย โอ้โห ติด slow อะไรวะ
You have been defeated.
<laughs> ทำไมเดินโคตรช้าเลยอ่ะ โอ้โห อ๋อ ติด buff แดงของเซริก้ายิงอะนะฮะ slow หนืดจริงอ่ะ หลบยากเลย เฮ้ย <laughs>
Your tower has been destroyed.
0-4 ฮะ ตอนนี้ เริ่มแล้ว อาการบ่ค่อยดีละ สู้ต่อฮะ เดี๋ยวเป็นหยอง โอ้โห mid lane เพียบเลย ulti พร้อมครับ พร้อมรับเพื่อนฮะ ช็อกดักฮะ โอ้โห ได้ตัวเดียวได้แลนแต่ไม่ได้ซื้อกัน
You have defeated an enemy.
เอ้า ได้แล้วอย่างเงี้ย สวยฮะ ไปได้ไหม ต้องได้นะ สวยฮะ โอ้ได้หมดเลย ได้หมดเลย
An enemy has been defeated.
เพื่อมาเติม แล้วได้หมดเลย โอ้โห สวยงามครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เพื่อน 4-5 แล้วตอนนี้
Double kill.
เวทให้หมด เวทให้หมด ไหนเพจครับ ชิ้นส่วนเล็กของตัวเดียจิตครับ ได้ป้อมด้วย โห แหลมเลย ค่อยๆเล่นไปนะครับ ผม
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้โห ตรงนี้น่าเอามากกองนี้ เอาเพื่อนเอา เอากดลั่น สั่งถอยเลยลั่น <laughs>
An ally has been defeated.
โอ้โห ส ลิมเราก็แตกฮะ โอ้โห ไม่ได้อยู่ดูแลสลิมนะฮะ อันตีว่าวอีก โอ้โห ตายละ จังหวะนี้มันต้องโดนด่าสักทีอ่ะ <laughs> ช็อกไม่มีฮะ 5-7 ครับผม สกอร์ตอนนี้ โอ้โห ลิกเตอร์เอาอ่ะ ลิกเตอร์เอาอ่ะ มา3ตัว ลิกเตอร์เพื่อน ตีป้อมครับ มอทอไล่ลิกเตอร์ฮะ สุดยอดฮะ ได้ด้วยครับผม ไปช่วยสลิมก่อนฮะ สลิมเหมือนจะย่ำแย่เจอเออร์รอลเนี่ย จริงๆมี skill หนีได้อยู่นะสลิมเนี่ย ขอแบบพลิ้วๆหน่อย โอเคขึ้นป้อมไม่ได้ครับ เอาเปิดแบบแล้วกันนะ จะได้เพื่อนมองเห็นกันนะครับ เป็นโรมสายไฟเตอร์นะฮะ โดนฮะ โอ้โห อย่างบางไปก่อน โดนเขาโป๊กจนเลือดโลอ่ะคิดดูดิโคตรบางเลยผมเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหยังดีนะที่มีแท้งอีกตัวหนึ่งมอทอสมันแท้งได้ไง แถมพี่แกก็รวยด้วยนะฮะสบาย สบายจริงๆโอ้โหได้หมดเลยอะมอทอสอ่ะ
Ultimate.
มันจะได้ป้อมด้วยครับ เนี่ยเวลาออฟไฟกันนะทีมผมอย่างโหดนะแทงอึดถึกทน 8-8 ครับผมสกอร์ตอนนี้เวลาเกม7 ทีครับ เอาหมดทุกอย่างฮะ มอทอสไปเดฟแล้วฮะเจอกับเออร์รอลนะครับสลิมต้องมาเดินเล่นอย่างเงี้ยมา ปล่อยให้ มอทอสใส่เดียวกับตัวเออร์รอลไป เฮ้ยงั้นกันนานจังเลยเนี่ยน่าจะได้นะครับไม่น่าจะต้องช่วยนะ กันเหนียวกันเหนียวไปดักไว้ก่อน โอ้สบายหรือ นั่นไงเพื่อนเราโดนละ ทันวะเนี่ยทันสวยงาม
An enemy has been defeated.
ครับ เกือบละเกือบโดนด่าอีกแล้วกู <laughs> โรมไปทำอะไรข้างบนเนี่ยใช่ไหม โอ้โห ไม่มีฮะแถวนี้ เอาเลยอะช็อกสายเลยเซริก้าป่าเขาอะ ตาย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
โอ้โหจังหวะนี้ต้องได้แล้ว เอา เดินกลับมาทำไมเนี่ย ยอมเหรอมอบตัว <laughs> โคตรแข็งอ่ะ เนี่ยเวลาออฟไฟกันจริงๆอ่ะทีมผมเนี่ยก็เอายากเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
Enemy has been defeated.
ดูดิมา เฮ้ยถอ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 ยเลือดโลอ่ะมาทอด เพื่อนถอยกันหมดแล้วนะครับ ไปโซนแถวสลิมต่อดีกว่า เกมนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เลี้ยงสลิมเลยนะสลิมคือแบบ <laughs> โคตรฟรีอ่ะ แล้วโดนล้วงอีกนะฮะโดนริกเตอร์ดักพุ่มงัดแตกงัดแตก บุญของผมละที่ไม่โดนด่า ไม่มีครับในพุ่ม พุ่มนี้ก็ไม่มีครับ พุ่มนี้ โอเคไม่เป็นไรฮะ เอาเหมือนเพื่อนเอาฮะเอาก็เอาอ่ะโอ้โหได้ตัวเดียวฮะ เซริก้าก็ได้ครับผมสวยงามครับ โอ้โหลิกเตอร์เอ้ยไม่ใช่ลิกเตอร์มอทอส นี่ ulti คาบ้าเลย ตายฮะโอ้รอดครับผมโอ้ยแหลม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  ไม่มีช็อคด้วย โอเค คีปเข้าเลนล่าง เดี๋ยวผมกลับไปเติมเลือดก่อนนะครับเลือดโลมากดูเงินอย่างน้อยอ่ะ สกอร์ตอนนี้ 16-9 แล้วนะครับเนี่ยโหทีมผมไล่แบบ จากต้นเกมดูเหมือนจะแย่นะ ทีมผมน่าจะจูนกันติดละ โอเคเดินสำรวจป่าครับผมให้เพื่อนนะแถวนี้ปลอดภัยหรือเปล่าไม่นี่ไง หนึ่งตัว โอเคแถวนี้ว่างครับ ปาบ โอ้โหเอา ตาย มาเต็มเลยได้ไหมต้องได้โอ้โหสวย สวยงาม ผลักของเอรันดอร์สวยงามมากผลักเข้าวง ulti โอ้โหได้หมดอ่ะจบ อย่างสวยฮะ โหจังหวะมันช่างสวยงามจริงๆฮะ ulti ช็อคตอนแรกกะว่าจะไม่โดนแล้ว เอรันดอร์ผลักไปทีนะจบไปดีครับ มาลอดก็ถือว่าเป็นฮีโร่ในตำแหน่ง fighter ที่สามารถเอามาเล่นทั้ง offlane solo lane นะครับหรือแม้แต่ roaming tank ก็ได้นะครับ แล้วก็ skill ของมาลอดเนี่ยปาดเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยมันติด True Damage ด้วยนะครับซึ่งแรงมากอ๋อ 50% นะครับโบนัสคะแนนผู้เล่น 50 เปอร์โอเค ก็ เกมนี้ก็ขอสั้นๆแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเล่นแท้งให้เพื่อนนะฮะก็ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากเป็นตัวแท้งหนึ่งตัวที่มันมี damage นะครับ ต้องเรียกว่าเป็น fighter ที่สามารถ build item ได้ทั้งแท้งนะฮะทั้ง damage นั่นแหละในตัวเดียวกันนะ 2 in 1 นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ช่องเป็ดหนูหมีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ